ครั้งแรกนะคะที่เริ่มช่วยหมาได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือปกติแล้วเนยก็จะเป็นคนที่รักน้องหมาอยู่แล้วก็เปิดไปเจออยู่เพจนึงก็ชื่อเพจยูนิด็อกอะค่ะ แล้วก็เห็นหมาเจ็บป่วยเยอะแยะจนมีครั้งหนึ่งไปเจอหมาตัวหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ไม่ไกลจากเราก็คือน้องหมูปิ้งเป็นตัวแรกเลยที่เนยเริ่มช่วยมาอะไรเงี้ยค่ะ ครั้งนั้นก็คือนั่งเปิด Facebook ดูอยู่ในบ้านนะคะประมาณ5 ทุ่มแล้วที่เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกน้องหมาตัวนี้น่าสงสารจังอะไรเงี้ยเขาคงจะเจ็บมากนะแล้วพอดูพิกัดที่แบบรับแจ้งก็คืออยู่ไม่ไกลจากบ้านก็คือตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย เราจะไปช่วยหมาตัวนี้ดีกว่าคือตอนนั้นไม่รู้เรื่องการรับบริจาคหรือเรื่องระดมทุนอะไรเลยคิดว่ามีเท่าไหร่ก็เอาออกไปก่อนเช้ามาแล้วก็ ขับรถไปเองคนเดียวเลยก็แบบโทรถามทางคนที่แจ้งอะค่ะก็คือแม่หมอปุกกี้อะค่ะทางเนี้ยก็ไม่เคยไปก็โทรคุยกับพี่เขาจนแบบว่า สุดท้ายก็ไปเจอน้อง ตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าหมาจะดุหรือไม่ดุอะไรยังไงรู้แต่ว่าเอาทำไงก็ได้เอาขึ้นรถแล้วเพื่อไปส่งโรงพยาบาลก่อน น้องเขาจะตัวใหญ่อะค่ะก็อุ้มไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้วิธีคือวานลุงยามแล้วก็วานแบบพี่ๆแถวนั้นที่เป็นผู้ชายอะค่ะช่วยกันอุ้มหมูปิ้งขึ้นรถก็อุ้มใส่หลังรถมาเลยแล้วก็ปูผ้าให้น้องเขานอนนะคะที่ดูโรงพยาบาลไว้ก็ คลินิกบ้านหมอรักหมาค่ะเพราะว่าเคยเอาแต่สุนัขไปรักษาที่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าอยากให้เขารักษาดีๆเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนแบบหมาเราได้ยังไงเราก็อยากให้เขาได้รับการดูแลรักษาเหมือนอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พวกคลินิกใหญ่ๆบางที่อะค่ะเขาจะไม่ค่อยรับสุนัขจรจัดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนมีปัญหาที่แบบว่าเอาสุนัขไปทิ้งหรือเอาไปปล่อยอะไรเงี้ยเยอะแต่ว่าคือของเนยอะคือเคยมีประวัติรักษาสุนัขของตัวเองอยู่ที่นั่นมาตลอดคุณหมอก็เลยรับรักษาแล้ววันนั้นก็ ใช้เงินส่วนตัวค่ะจ่ายค่ามัดจำไป3-4 พันมั้งคะแต่ว่า มีเงินติดตัวไปประมาณ1,500ก็เลยโทรไปหาพี่ชายอะค่ะว่า ช่วยโอนเงินมาให้หน่อยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะจ่ายค่ามัดจำน้องหมูปิ้งอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็รีบโอนมาให้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้บอกที่บ้านเลยนะคะว่าเนี่ยเอาหมามารักษาอะไรเงี้ย ระหว่างที่แบบเรารักษากันมาอยู่ด้วยกันแบบไปเยี่ยมหมูปิ้งแบบ ก็รู้สึกว่าเหมือนผูกพันกันแบบ รู้สึกแบบสงสารเขาแล้วก็สุดท้ายคุณหมอว่าเนี่ยหมูปิ้งเขาจะต้องพิการอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขับถ่ายเอง คือจะอึเองอะค่ะไม่ได้แล้วก็แต่ว่าฉี่ก็จะไหลออกมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือต้องดูแลอะไรเงี้ยค่ะ คือเขากลับไปอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารักเขาเราผูกพันกันอะไรเงี้ยระยะเวลาที่รักษามามันก็ไม่ใช่น้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจแบบ คุยกับที่บ้านว่า ขอเลี้ยงหมูปิ้งนะอะไรเงี้ยคือพ่อกับแม่ก็ โอเคตกลงเพราะแบบเห็นหมูปิ้งแล้วแบบก็สงสารคิดแบบ เนี่ยหมาพิการเขาจะกลับไปอยู่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จนทุกวันนี้ก็เราก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็มีความสุขดีแบบไปไหนก็จะเป็นห่วงเขาคือเหมือนเรามีภาระมากขึ้นแต่มันเป็นภาระที่แบบมีความสุข มันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเงี้ยแต่พอดีแบบเหมือนเราทำคนเดียวด้วยมั้งแล้วก็ ไม่รู้เรื่องระดมทุนเลยตอนนั้นก็จะมีพี่ๆที่เขามาคอมเมนต์คอยบอกว่าอัปเดตอาการด้วยเนยก็มาอัปเดตใน Facebook เนยอะค่ะพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยขอเลขบัญชีด้วยนะอะไรเงี้ยจะช่วยค่ารักษาอะไรเงี้ยเนยก็เลยให้เลขบัญชีนึงไปตั้งใจไว้แล้วว่า เงินที่ได้มาทุกบาทคือจะ ให้เขาทั้งหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีคนบริจาคมาเงี้ยอยากให้เขามั่นใจว่าเนี่ยเงินที่เขาให้มาถึงน้องหมาจริงๆก็เลยทำอัพหน้า book bank บัญชีค่ะคืออัพรายการสมุดบัญชียอดเข้าเท่าไหร่อะไรเงี้ยอัพเสร็จแล้วก็เวลาที่มีคนโอนเงินมามันจะมีข้อความแจ้งอะค่ะเนยก็จะแบบจดโน้ตไว้ตลอดว่าเนี่ยเงินเข้าเท่านี้เท่านี้แต่ว่าไม่ได้จดเวลานะคะถ้าเกิดมีคนโทรมาแจ้งว่าจากใครอย่างเงี้ยค่ะเนยก็จะแบบจดชื่อต่อท้ายว่าจากใครอะไรเงี้ย แล้วอย่างมีเวลามีใบเสร็จค่ารักษาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องกดเงินออกจากบัญชีอย่างเงี้ยค่ะเนยก็จะมีหลักฐานการกดออกว่าเนี่ยเงินส่วนนี้ที่เรากดออกนะเราเอาไปทำอะไร ใช้จ่ายอะไรคือทุกอย่างมันจะต้องมีหลักฐานคือทุกอย่างในบัญชีมันต้อง balance กันไม่มีการเอาไปใช้ส่วนตัวคือค่ารถค่าเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะคือเนยจะไม่คิดเพราะว่าเราคิดว่าเราตั้งใจช่วยเขาอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มช่วยเหลือน้องหมามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจะมีบางช่วงที่แบบว่าหนักๆก็มีที่แบบหลายเคสแล้วก็ ยอดบริจาคมันไม่ balance กันอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพี่ๆที่แบบว่าเขาก็จะส่งของมาทำประมูลอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกทำประมูลไม่เป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปศึกษาทุกอย่างมันสามารถเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยค่ะได้เท่าไหร่ก็คือรายได้ทั้งหมดก็เข้าบัญชีน้องหมาหมดไม่หักค่าส่งไม่หักต้นทุนอะไรเลย จนถึงทุกวันนี้ว่าช่วยน้องหมามานานไหมก็ ตั้งแต่เดือนมีนา ก็ รับมาหลายเคสแล้วก็ นับไม่ได้เลยมีทั้งหมาที่แบบบ้านพักพิงด้วยแล้วก็หมาที่รักษาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถามว่าถ้าเกิดจะช่วยน้องหมาต่อไปอีกนานไหมก็คง จนกว่าที่แบบ จะหมดกำลังไปเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ยังตั้งใจช่วยอยู่ก็ยังตั้งใจช่วยอยู่เหมือนเดิม ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วค่ะ หนึ่ง24 ชั่วโมงมันจะแบบมีเวลาน้อยมากก็คือใช้ตอนเช้าก่อนไปทำงาน คือแบบอย่างบางวันเนี่ยจะเข้างาน 10 โมงหรือบ่ายโมงเงี้ยค่ะก็คือจะใช้ตอนเช้าเงี้ยถ้าเกิดมีนัดส่งลูกหมาหรือว่าต้องรีบไปทำวัคซีนหรือแบบหมาป่วยต้องส่งเงี้ยค่ะก็จะใช้เวลาช่วงเช้าหรือบางครั้งอาจจะเป็นเลิกงานแต่เลิกงานอย่างเงี้ยค่ะคือเนยจะเลิกงานมืดมันคลินิกบางหลายๆที่จะปิดก็อย่างทำงานก็จะหยุดอาทิตย์ละ1 วันก็วันหยุดก็จะเหมือนให้เขาหมดก็คือไปเยี่ยมน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะ การรับสี่ขาที่เจ็บป่วยมาแล้วอะค่ะจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะอย่างแรกเลย เมื่อเรารู้พิกัดสถานที่ส่วนมากก็จะติดต่อรถไปรับนะคะถ้าเกิดเนยสะดวกเองหรือว่างเองเนี่ยค่ะก็จะไปรับเองแต่ว่าเราก็ต้องเช็คด้วยกับผู้ที่แจ้งมาว่า สุนัขตัวนั้นดุไหมสามารถจับได้ไหมถ้าเกิดดุและจับไม่ได้เงี้ยค่ะเราก็จะจ้างคนยิงยาไป เพื่อที่จะไปยิงยาเขาแล้วก็นำเขาขึ้นรถมาเพราะว่าไม่งั้นจะจับไม่ได้คือเขาจะวิ่งหนีหรือไม่ก็จะโดนกัดอะไรเงี้ยค่ะ พอรับมาเสร็จแล้วเราจะส่งที่โรงพยาบาล รักษาสัตว์ตามที่ต่างๆที่ เหมือนเรามีคอนแทคไว้หรือที่เรารักษาบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ พอทำการรักษาก็ระหว่างที่ทำการรักษาแอดมิดนะคะก็ เหมือนเราก็จะติดตามอาการไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาเป็นยังไงบวกกับอัปเดตอาการลงใน Facebook เพื่อที่จะอัปเดตให้ผู้ที่ติดตามอะค่ะทราบว่าตอนนี้น้องอาการดีขึ้นระดับไหนแล้วเป็นยังไงมีโอกาสรอดสูงไหมอะไรเงี้ยค่ะ คำถามสุดท้ายก็คือบอกว่าเมื่อรักษาหายแล้วแต่ละตัวต้องไปไหน ต้องถามที่มาของแต่ละตัวด้วยบางตัวถ้าเกิดจรจัดเลยไม่มีที่ที่แบบว่า ไม่มีคนให้ข้าวหรือแบบว่าไม่มีใครที่ดูแลอย่างใกล้ชิดหรือแบบคอยใส่ใจเขาสังเกตอาการป่วยเขาอะไรเงี้ยค่ะ ในก็อันดับแรกคือหายแล้วก็จะลองหาบ้าน ประกาศหาบ้านระหว่างที่รักษาก็ต้องมีคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ เมื่อหายแล้วก็จะประกาศหาบ้านก่อนถ้าเกิดหาบ้านไม่ได้เงี้ยค่ะสุดท้ายก็คงจะต้องเอาไว้ตามบ้านพักพิงทั้งสองที่ที่เราดูแลอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเองก็คงไม่อยากให้เขากลับไปอยู่ในที่เดิมแล้วแล้วก็ อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วอย่างบ้านพักพิงเขาจะได้รับวัคซีนครบได้ทานอาหารอิ่มทุกมื้อ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าเกิดสุนัขบางตัวมาจากวัดที่มีพระท่าน ดูแลคอยให้ข้าวคอยที่แบบว่าเหมือนให้ความรัก อะไรเงี้ยอยู่อะค่ะเมื่อรักษาเสร็จแล้วเราก็ ส่งกลับยังวัด แต่ก็ยังติดตามอาการอยู่อย่างโทรไปสอบถามหรือว่าเข้าไปเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาดีขึ้นไหมหรือว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยอีกหรือแบบไม่สบายขึ้นมาอีกเงี้ยค่ะก็ให้ติดต่อกลับมาแล้วก็จะรับกลับมารักษาใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็คือส่วนมากหลักๆก็คือรักษาเสร็จแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็หลักๆจะเป็น2ที่นี้หลายชีวิตนะคะที่ได้บ้านใหม่ได้บ้านที่แบบอบอุ่นแบบเหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ถึงบางตัวที่ไปอยู่บ้านพักพิงก็ตามแต่ดูแล้วเขาก็ happy ดีแบบว่าเพราะว่าลุงกับป้าที่ดูแลอยู่อะทั้งสองท่านก็แบบรักสุนัขแล้วก็แบบ คือคนที่รักสุนัขอะคือสามารถให้ความรักกับเขาได้คือพวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรขอแบบมีข้าวกินแบบมีที่หลบแดดหลบฝนอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบการที่แบบนอกเหนือจากนั้นการที่แบบความรักจากคนเราอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเป็นสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายของเขาเป็นสิ่งที่แบบเขาไม่คิดว่าเขาจะได้รับอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วเนยเองก็ไม่ได้ช่วยน้องหมาอย่างเดียวอะค่ะก็หมายถึงว่า จะช่วย สร้างบ้าน สร้างที่พักพิงให้กับสุนัขสร้างที่หลบแดดหลบฝนให้กับสุนัขจรจัดหรือแบบบ้านพักพิงที่แบบว่าสภาพทรุดโทรมความเป็นอยู่ที่ แย่อะไรเงี้ยค่ะหรือแบบให้ทำปรับปรุงให้ดีขึ้นตอนนี้ที่ทำไปก็ ที่เนยดูแลนะคะก็ที่ทำไปก็คือ2ที่ 2ที่ทั้งหมด2ที่แต่ว่าเป็นทั้งหมด3จุด ก็คือที่แรกก็คือบ้านป้าสำเนียงแล้วก็จะมีที่หลบแดดอีก7จุดที่อยู่ย่านเมืองเอกอะค่ะแล้วก็จะมีของบ้านลุงยงคือทั้งหมดเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้เงินกองกลางของสี่ขามาทำแต่เหมือนว่าคือเนยมีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งคือเหมือนท่านให้ความไว้วางใจให้เราดูแลว่า อย่างพิจารณาคัดเคสอะค่ะเหมือนคัดแต่ละสถานที่ว่าดูแล้วลำบากจริงไหม ความเป็นอยู่เป็นไงสุนัขแบบได้กินอิ่มไหมหรือแบบว่า สภาพที่ทรุดโทรมากๆเงี้ยค่ะคือเหมือนให้เราเป็นคนพิจารณาแล้วก็เนยก็ไปพูดคุยกับท่านลองเสนอให้ท่าน ดูว่าเป็นไงที่นี่น่าจะปรับปรุงนะหรือแบบน่าจะมีที่หลบแดดให้สุนัขจรจัดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะแบบเหมือนได้รับความอนุเคราะห์จากท่านแล้วก็ที่ที่ปรับปรุงมาทั้งหมดก็ถึงจะน้อยแต่ว่าก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็เราก็ยังหมั่นไปเยี่ยมเยียนกันแบบทุกอาทิตย์ค่ะแล้วก็ส่งอาหาร ส่งฟืนแม้กระทั่งข้าวฟืนคือเหมือนดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งคือไม่ได้ดูแลแค่สุนัขแต่ต้องดูแลคนที่ เลี้ยงดูสุนัขให้เขามีความเป็นอยู่ที่หรือแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพื่อที่จะมีกำลังที่จะดูแลสี่ขาอีกต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะต้องการที่จะร่วมช่วยแบบรักษาหรือร่วมบุญในครั้งนี้นะคะสามารถร่วมช่วยเหลือได้ดังนี้นะคะ1ก็คือ บริจาคผ่านเลขบัญชีนะคะ 730-247-9547 ธนาคารกสิกรไทยสาขาย่อยเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ชื่อบัญชีสุพิดาธนาภูรินนะคะช่องทางที่2นะคะส่งสิ่งของเนี่ยค่ะมาร่วมทำประมูลได้ไม่ว่าจะเป็น ตุ๊กตามือหนึ่งหรือมือสองแต่ว่าเป็นสภาพดีหรือว่าของใช้เครื่องสำอางหลอดไฟหรือขนมคือทุกอย่างเหมือนมันมีค่าหมดเราสามารถทำประมูลได้เพื่อเป็นค่ารักษาพวกเขา ส่วนช่องทางที่3นะคะก็คือจ่ายค่ารักษาพยาบาลโดยตรงที่คลินิกแต่ละเคสที่ท่านติดตามได้เลยค่ะเพราะว่าทุกเคสที่ทำการรักษาเนยจะลงชื่อคลินิก โรงพยาบาลที่รักษาอยู่ ช่องทางที่4นะคะก็คืออาจจะทำเป็นเสื้อเหมือนสกรีนเสื้ออย่างเงี้ยค่ะมาขายแล้วก็หักต้นทุนค่าใช้จ่ายไปแล้วนำมาบริจาคแบ่งเคสต่างๆเงี้ยได้ค่ะ ส่วนสิ่งของที่รับบริจาคนะคะก็คือเป็นพวกอาหารสุนัขอย่างเงี้ยค่ะหรืออาหารรักษาโรคก็จะมีโรคหัวใจโรคไต ก็แล้วก็ยาหยอดเห็บหมัด พวกยาถ่ายพยาธิสุนัขแมวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วัคซีนอย่างวัคซีนส่วนมากเนยจะซื้อกับคลินิกมาแล้วก็มาฉีดเองเพราะว่าสุนัขที่ดูแลอยู่เยอะมากจนบางครั้งเรา ติดต่อทางคลินิกไปฉีดเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือในการฉีดไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าจะมีคุณหมอคอยดูแลอยู่ตลอดเรื่องวัคซีนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณหมอได้สอนมาแล้วก็เทคนิคการฉีดหรือการดูยาจะเป็นซื้อจากคุณหมอโดยตรงนะคะไม่ได้ไปซื้อผิดกฎหมายอะไรมานะคะ บ้านพักพิงที่เนยดูแลอยู่2ที่ก็คือจะมีบ้านป้าสำเนียงกับบ้านลุงยงนะคะทั้ง2ที่นี้ก็คือจะมีสุนัข ทั้งของเนยแล้วก็สุนัขจรจัดตัวอื่นของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะที่มาฝากไว้ทางเราก็จะดูแลเรื่องอาหารเรื่องเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะนำมารักษาอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดอยากจะบริจาคอาหารหรืออยากจะไปถึงบ้านพักพิงเองก็โทรติดต่อสอบถามเนยได้ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ ส่วนการอัปเดตเคสต่างๆของเนยนะคะติดตามได้ที่ Facebook เนยอะค่ะทั้งอาการเจ็บป่วยพัฒนาการที่ดีขึ้นรักษาหายแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าตัวนี้หายแล้ว จะต้องใช้ชีวิตยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางตัวถ้าเกิดหาที่ไปไม่ได้จริงๆเนี่ยต้องไปอยู่บ้านพักพิงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เงินที่ท่านบริจาคมาสามารถติดตามได้ใน Facebook เนยเหมือนกันเนยจะอัปเดตลงในบัญชีรายรับรายจ่าย ของสี่ขานะคะ เนยอยากให้ทุกคนเหมือนแบบลองลงมือหันมาช่วยร่วมมือกันช่วยแบบสี่ขาจรจัดอย่างเงี้ยค่ะที่เขาลำบากอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แต่สุนัขแมวหรือกระต่ายหรือสัตว์ที่เขาตกทุกข์ได้ยากเงี้ยค่ะที่เขาแบบ เราเห็นเขาเป็นทุกข์อะไรเงี้ยคือถ้าเกิด เราลงมือกันร่วมมือกันคนละนิดเนยว่า ชีวิตหลายๆชีวิตเขาจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ค่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เนยอยากจะฝากบอกนะคะท่านที่ติดตามอาการน้องหมาอะไรใน Facebook เนยคือบางครั้งเนยต้องขออภัยจริงๆที่แบบอัปเดตช้าคือเนยเองทำคนเดียวแล้วก็มันมีหลายเคสมากคือทั้งรักษาทั้งแบบว่าพักพิงหรือแบบเราต้องมาอัปเดตอะไรต่างๆคือแต่ละที่รักษาคลินิกแบบ ไม่ค่อยซ้ำกันนะคะก็คือจะแยกกันไปอะไรเงี้ยคือ เนยเข้าใจบางท่านแบบติดตามตัวนี้อยู่อะอยากจะรู้การอัปเดตแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆอะไรเงี้ยแต่คือก็ต้องเห็นใจเนยนิดนึงนะคะบอกว่า เราทำคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยจริงๆคือทำอยู่คนเดียวจริงๆแบบบางครั้งอาจจะล่าช้าไปพอสมควรอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะยังไงก็เข้าใจเนยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ